สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตตั้งแต่สินค้าถึงมือลูกค้าเลยนะคะ นี่นะคะสินค้าพอได้รับแล้วก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่การแกะกล่องเลย สินค้าของเราจะคลุมด้วยบับเบิลให้นะคะ แกะออกมาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เลย มีทั้งหมด 5 ขวดนะคะจะมีสีดำ มีสี น้ำตาลเข้มและน้ำตาลอ่อน และจะมีแชมพูพร้อมกับทรีทเมนต์ สินค้าของเรานะคะจะเป็นแชมพูปิดผมขาวจะมีทั้งหมด 3 สีนะคะ สีดำหรือ Natural Black นะคะ กล่องก็คือจะเป็นสีดำเลย ส่วนสีน้ำตาลเข้มหรือที่เรียกกันว่าสี Deep Brown นะคะ กล่องมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้ม ส่วนอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อน หรือที่เรียกกันว่าเป็นสี Light Brown นะคะ สีมันจะใกล้เคียงกันนะคะลูกค้า แต่ว่าถ้าเอามาเทียบกันจะเห็นได้ว่าสี Light Brown หรือสีน้ำตาลอ่อนนะคะ จะอ่อนกว่าสี Deep Brown นะคะ และนี่นะคะจะเป็นแชมพูสระปกตินะคะ ไว้ใช้หลังสระ แชมพูย้อมนะคะ ก็คือจะมีแถบสีทองด้านล่าง เขียนว่าแชมพูนะคะ ส่วนทรีทเมนต์ของเราจะเขียนคำว่า เป็นมาร์คนะคะ ซึ่งจะมีแถบสีเงินด้านล่างนี้ค่ะ สังเกตได้ไม่ยากนะคะ สินค้าของเรานะคะจะมีทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เป็นแชมพูย้อม 3 ตัว มีแชมพูสระอีก 1 ตัว และทรีทเมนต์อีก 1 ตัวค่ะ